สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่ซับซ้อน และละเอียดอ่อนที่สุดเรื่องหนึ่ง บนแนวชายแดนไทย นั่นคือ ปมพิพาทบ้านหนองจาน ที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นข้อพิพาทเรื่องดินแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ยืดเยื้อมานาน หากข้อมูลในส่วนใดมีข้อผิดพลาด หรืออาจทำให้ท่านเข้าใจผิด เราขอน้อมรับและขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มแกะรอยประวัติศาสตร์กันเลย เรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนกลับไปไกลถึงช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินกัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ จากความขัดแย้งภายในประเทศ และการสู้รบตามแนวชายแดนทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาลต้องทิ้งบ้านเกิด เพื่อหนีตายเอาชีวิตรอดจากภัยสงคราม ลองจินตนาการดูนะครับว่าตอนนั้นแผ่นดินไทยบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้ว โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอโคกสูง ต้องรองรับคลื่นผู้อพยพที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งตอนนั้นเราในฐานะเพื่อนบ้าน เราจะทำอย่างไรได้ นอกจากการยื่นมือเข้าช่วยตามหลักมนุษยธรรม นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปมปัญหา เพราะรัฐบาลไทยในขณะนั้นตัดสินใจใช้พื้นที่ว่างเปล่าบริเวณชายแดน ในเขตอธิปไตยของเราเอง เพื่อจะตั้งเป็นพื้นที่พักพิงชั่วคราวสำหรับชาวกัมพูชาที่หนีภัยมา โดยเฉพาะบริเวณที่เรารู้จักกันในชื่อบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งทั้งสองพื้นที่นี้ รัฐบาลไทยยืนยันมาโดยตลอดว่าอยู่ในเขตประเทศไทยอย่างชัดเจน ดังนั้นในอดีตสถานะของคนกัมพูชาที่เข้ามาในบ้านหนองจาน จึงไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่เป็นเพียงแขกชั่วคราวที่ได้รับอนุญาตให้พักพิงเท่านั้น การช่วยเหลือครั้งนี้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ใจด้วยความเมตตาและต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าน้ำใจในวันนั้น จะกลายเป็นเชื้อไฟของความขัดแย้งในวันนี้ เหตุการณ์เริ่มพลิกผันเมื่อสงครามและความขัดแย้งในกัมพูชาเริ่มสงบลง ถึงแม้ว่าผู้ลี้ภัยส่วนใหญ่จะได้รับการส่งกลับประเทศ หรือย้ายไปยังประเทศที่ สาม ตามกระบวนการ แต่กลับมีชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย ที่ยังคงปักหลักและตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ที่ไทยเคยจัดไว้ให้ทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมกลับ มีหลายปัจจัยครับ บางคนอาจสร้างชีวิตใหม่ มีครอบครัวในพื้นที่นั้นแล้ว หรืออาจเป็นเพราะสภาพบ้านเกิดเมืองนอนยังไม่มั่นคงนัก ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด การกระทำนี้ได้สร้างร่องรอยของการละเมิดเงื่อนไข ชั่วคราวอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เกิดสิ่งที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจขึ้นมา
ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไทยและกัมพูชาได้มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก แต่ถึงแม้จะมีกรอบการทำงานที่ชัดเจน ปัญหาที่บ้านหนองจานก็ยังไม่ถูกแก้ไขอย่างเด็ดขาด สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ ชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว กลับขยายชุมชนของตัวเองออกไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างบ้านเรือนถาวร มีการอ้างสิทธิ์ในการอยู่อาศัย และในที่สุด รัฐบาลกัมพูชาเองก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหว อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้ว ว่าเป็นดินแดนของตนเอง ซึ่งไทยเรามองว่านี่คือการบิดเบือนข้อเท็จจริง และละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง ลองคิดดูนะครับว่า หากเราเป็นเจ้าของบ้านที่อนุญาตให้เพื่อนบ้านมาพักชั่วคราว แต่เพื่อนบ้านกลับประกาศว่าบ้านหลังนี้เป็นของฉัน มันจะรู้สึกอย่างไร นี่คือความคับข้องใจที่สะสมมานานของคนไทย เมื่อกาลเวลาผ่านไปจุดยืนของทั้งสองฝ่ายก็แข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ ฝ่ายไทยพยายามประท้วงและใช้มาตรการต่างๆ เพื่อยืนยันเขตแดนและอธิปไตย แต่ก็มักจะถูกฝ่ายกัมพูชาโต้แย้งกลับอยู่เสมอ คำถามที่น่าคิดก็คือ อะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้รัฐบาลกัมพูชา กล้าที่จะอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่พักพิงที่ไทยเคยเอื้อเฟื้อ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือเป็นเพียงการสร้างกระแสชาตินิยมกันแน่ และที่สำคัญกว่านั้น การที่ชาวบ้านไทยเองถูกกีดกัน ไม่สามารถเข้าไปใช้พื้นที่ที่เคยเป็นของตัวเองได้อย่างเสรี นี่คือความยุติธรรมจริงหรือ จากสถานการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่า ปัญหาบ้านหนองจานไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจนเท่านั้น แต่เป็นปัญหาที่เกิดจากการที่ฝ่ายหนึ่ง ใช้ประโยชน์จากความมีน้ำใจของอีกฝ่าย จนนำไปสู่การรุกล้ำอธิปไตย และนี่เองครับที่เป็นชนวนสำคัญที่นำไปสู่ความตึงเครียดในช่วงปัจจุบัน สิ่งที่จุดประเด็นความขัดแย้งให้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง คือการดำเนินการของกองทัพบกไทย ที่มีการวางแนวรั้วลวดหนามในพื้นที่บริเวณบ้านหนองจาน ซึ่งฝ่ายไทยยืนยันชัดเจนว่านี่คือพื้นที่ในเขตอธิปไตยของไทย จุดประสงค์ของการวางรั้วลวดหนาม ไม่ใช่การกำหนดเขตแดนถาวรครับ แต่เป็นมาตรการทางยุทธวิธี เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับกำลังพลของเราเอง และป้องกันการลักลอบเข้ามาก่อเหตุ หรือเข้ามาวางกับระเบิด ซึ่งเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แต่แน่นอนครับ การกระทำนี้ถูกตีความไปอีกแบบทันที ฝ่ายกัมพูชาตอบโต้ด้วยการกล่าวหาว่าไทยกำลังรุกล้ำดินแดนของพวกเขา มีการปลุกระดมชาวกัมพูชาในพื้นที่มารวมตัวกัน บุกรื้อถอนรั้วลวดหนามของไทย จนเกิดเหตุการณ์วุ่นวายตามแนวชายแดนหลายครั้ง นอกจากนี้ยังมีการใช้ข่าวปลอมอย่างแพร่หลาย เช่น มีการอ้างภาพเสาธงในพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจผิด หรือมีการบิดเบือนข้อมูลเพื่อลดความน่าเชื่อถือของฝ่ายไทยบนเวทีระหว่างประเทศ ทำให้ไทยต้องออกมาแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างต่อเนื่อง
เมื่อการพูดคุยและประท้วงทางการทูตไม่เป็นผล ฝ่ายไทยจึงยกระดับการจัดการปัญหาขึ้น โดยใช้แนวทางที่เรียกกันว่า มาตรการจากเบาไปหาหนัก โดยแม่ทัพภาคที่ หนึ่ง และผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้ออกมายืนยันจุดยืนอย่างหนักแน่นว่า บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้ว เป็นพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย อย่างปราศจากข้อสงสัย มีการส่งหนังสือด่วนที่สุดไปยังฝ่ายกัมพูชา เพื่อขอให้จัดทำแผนอพยพประชาชนของตนเอง ที่ลุกล้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด กำหนดเส้นตายที่ชัดเจนให้ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำออกจากพื้นที่ หากไม่ปฏิบัติตาม ฝ่ายไทยจะดำเนินการตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการบังคับใช้พระราชบัญญัติป่าไม้ และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกที่ดินของรัฐ ทำไมต้องใช้กฎหมายป่าไม้ เพราะพื้นที่พิพาทส่วนใหญ่อยู่ในเขตพื้นที่ป่า หรือที่ราชพัสดุ การตั้งถิ่นฐานโดยไม่ได้รับอนุญาต จึงถือเป็นการบุกรุกตามกฎหมายไทยอย่างชัดเจน มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน คอฟอและทหาร เข้าไปตรึงกำลังในพื้นที่อย่างเข้มงวด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่จริง มีการเตรียมพร้อมเครื่องมือหนัก เช่น รถถักถางหุ้มเกราะ และชุดตรวจค้นหาวัตถุระเบิดตกค้าง เนื่องจากพื้นที่นี้ยังคงมีปัญหาทุ่นระเบิดที่ต้องจัดการ แม้ฝ่ายกัมพูชาจะไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ตามข้อตกลงก็ตาม
การดำเนินการของไทยถูกตอบโต้กลับอย่างรุนแรงจากฝ่ายกัมพูชา ท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาได้มีการส่งจดหมายโต้แย้ง อ้างว่าชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ในพื้นที่มานานแล้ว และการดำเนินการของไทยเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน นอกจากนี้ยังมีการนำประเด็นนี้ไปกล่าวหาไทยในเวทีโลก เช่นในการประชุมของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่กรุงเจนีวา ซึ่งฝ่ายไทยก็ใช้สิทธิ์ตอบกลับเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างทันท่วงที มีรายงานว่าชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ไม่ยอมย้ายออก บางส่วนถึงกับประกาศยืนยันที่จะปักหลักในพื้นที่ และมีการรวมตัวกันตามแนวชายแดนเพื่อแสดงการต่อต้านการผลักดันของไทย เมื่อครบกำหนดเส้นตายที่ไทยกำหนด สถานการณ์ก็เข้าสู่สภาวะตึงเครียดสุดๆ ไม่มีท่าทีตอบรับการอพยพจากฝ่ายกัมพูชา การทวงคืนอธิปไตยของไทยจึงกลายเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด โดยต้องคำนึงถึงทั้งความชอบธรรมทางกฎหมาย ความปลอดภัยของกำลังพล และการหลีกเลี่ยงความรุนแรงให้ได้มากที่สุด สถานการณ์บ้านหนองจานตอนนี้จึงเป็นเหมือนการชั่งน้ำหนักระหว่าง การปกป้องอธิปไตย กับการจัดการวิกฤตความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง การตัดสินใจของฝ่ายไทยในวินาทีต่อจากนี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของพื้นที่ชายแดนนี้ทั้งหมด เมื่อถึงกำหนด สิบ ตุลาคม สถานการณ์ที่ชายแดนสระแก้วก็อยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่า ตึงเครียดขั้นสุด ทั้งสื่อมวลชนและประชาชนชาวไทยจำนวนมาก ต่างเดินทางไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตย ขณะที่ฝั่งกัมพูชาก็มีการรวมตัวของชาวบ้านในพื้นที่รุกล้ำเช่นกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ใช่การปะทะด้วยกำลังทหาร ฝ่ายไทยเลือกที่จะดำเนินการตามแผนจากเบาไปหาหนักอย่างเคร่งครัด โดยเน้นมาตรการทางกฎหมาย และปฏิบัติการที่คำนึงถึงความปลอดภัย เช่น ติดป้ายประกาศ ฝ่ายปกครองได้นำป้ายไวนิลขนาดใหญ่ไปติดตั้ง เพื่อชี้แจงขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมาย ตามพรบป่าไม้ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการสื่อสารไปยังผู้รุกล้ำว่า การกระทำของพวกเขาเป็นการผิดกฎหมายไทย ตัดการสนับสนุน มีการรายงานถึงมาตรการด้านสาธารณูปโภค เช่นการตัดน้ำตัดไฟในบางจุดที่ไทยยึดคืนมาได้ เพื่อกดดันให้ผู้ที่ยังคงปักหลักตัดสินใจย้ายออก ปฏิบัติการด้านความปลอดภัยเก็บกู้ทุ่นระเบิด นี่คือหัวใจสำคัญของการดำเนินการของไทยในช่วงนี้ครับ ทำไมต้องเก็บกู้ระเบิด พื้นที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้วเป็นมรดกจากสงคราม ยังคงมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก การเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยจึงเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการนับหนึ่งยึดคืนพื้นที่ แม้ว่าไทยจะส่งจดหมายเชิญให้กัมพูชาร่วมมือในการเก็บกู้ตามข้อตกลง จี บี ซี แต่ฝ่ายกัมพูชากลับปฏิเสธ และร้องขอให้ไทยยุติปฏิบัติการ โดยอ้างเหตุผลต่างๆ นานา ทหารไทยโดยกองทัพภาคหนึ่งและกองกำลังบุรพาได้เดินหน้าปฏิบัติการเก็บกู้อย่างแข็งขัน โดยมีการเพิ่มชุดตรวจสอบวัตถุระเบิด และมีการพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหลายทุ่นในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความจำเป็นในการดำเนินการ ขณะที่ไทยเดินหน้าปฏิบัติการทางกายภาพเพื่อทวงคืนพื้นที่ ฝ่ายกัมพูชาก็มีการตอบโต้ทางการทูตอย่างต่อเนื่อง เช่นการโต้แย้งใน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ กัมพูชาได้กล่าวหาไทยในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งลี้ภัย แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่กรุงเจนีวา โดยอ้างว่าไทยใช้กำลังคุกคามประชาชน และขับไล่ชุมชน ฝ่ายไทยใช้สิทธิ์ในการตอบกลับอย่างเฉียบขาด โดยย้ำว่าการยืนหยัดของไทย คือการยืนหยัดในหลักกฎหมาย และอธิปไตย การดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน และระบุว่าการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมของไทย ไม่ควรถูกฝ่ายกัมพูชานำไปบิดเบือน เพื่อให้เป็นผลกลับมาทำลายความน่าเชื่อถือของไทยอย่างไม่เป็นธรรม เมื่อไทยมีหลักฐานทางภาพถ่ายอากาศที่ชี้ว่า หมู่บ้านถูกสร้างรุกล้ำเข้ามาในภายหลัง และฝ่ายกัมพูชาเองก็อ้างว่าชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ก่อน เอ็ม โอ ยู เราในฐานะคนกลางที่ติดตามเรื่องนี้ ต้องย้อนกลับไปดูที่เจตนาเริ่มต้นของไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งคือการให้ความช่วยเหลือชั่วคราวเท่านั้น มาถึงตอนนี้เราคงพอจะสรุปได้ว่า ปมพิพาทบ้านหนองจานคือเรื่องราวของมรดกจากสงครามเย็น ที่กลายเป็นระเบิดเวลาบนความสัมพันธ์ของสองประเทศ แม้ว่าเส้นตาย สิบ ตุลาคมจะผ่านไปโดยที่ไม่มีการปะทะด้วยกำลังรุนแรง แต่ความตึงเครียดก็ยังคงอยู่ และปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยฝ่ายไทยเริ่มนับหนึ่งยึดคืนพื้นที่ โดยเริ่มต้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วผ่านปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยกำลังเปลี่ยนพื้นที่รุกล้ำให้กลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัย และอยู่ภายใต้การควบคุมของเราอย่างสมบูรณ์ แม่ทัพภาคหนึ่งยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดในห้วงเวลาที่ไทยได้เปรียบ โดยไม่ได้ระบุวันเวลาที่แน่นอน ซึ่งแสดงถึงความรอบคอบในการใช้กำลัง ฝ่ายชาวบ้านไทยเองก็แสดงจุดยืนอย่างแข็งแกร่ง ในการเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการปัญหาให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งสะท้อนความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศที่ต้องการเห็นการรักษาอธิปไตยอย่างจริงจัง บ้านหนองจานจึงไม่ใช่แค่แผนที่ แต่เป็นบททดสอบความมั่นคงและความเด็ดขาดของชาติ ว่าเราจะสามารถทวงคืนความถูกต้อง และผืนแผ่นดินที่เคยให้ความเมตตาแก่เพื่อนบ้าน กลับคืนมาเป็นของเราได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ เรื่องราวของบ้านหนองจานคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่า การให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเป็นสิ่งที่ดี แต่การรักษาอธิปไตยนั้นเป็นสิ่งที่เราละเลยไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวปมพิพาทบ้านหนองจาน ที่เรานำมาสรุปให้ฟังแบบเจาะลึกครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน และช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และพบกันใหม่ในเรื่องราวหน้าครับ